สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็ขอลาพักร้อนจากการทำงานนะคะ เพื่อที่จะมาเที่ยวต่างเมืองกันค่ะ เป็นบ้านของเพื่อนที่ชื่อโทนี่นะคะ บริเวณแถวบ้านโทนี่นี่ก็จะมีต้นไม้เยอะ มีป่าเยอะ เราอาจจะเจอเห็ดกันเยอะเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านของโทนี่แล้วนะคะ เราก็จะเดินเข้าบ้านกัน เพื่อจะไปทักทายเจ้าของบ้านกันก่อนนะคะ โอ้บริเวณนี้ก็ต้นไม้เยอะมากเลยค่ะ เราน่าจะเจออะไรดีๆกันแถวนี้แหละ เห็ดน่าจะเยอะ ปะเราเข้าบ้านกันก่อนดีกว่า เจ้าของบ้านวันนี้เขารอเราละ โทนี่เขารอเราละ
Oh, welcome. Come in.
Hi โทนี
Hi, how are you?
่ โอเค นี่ก็คือโทนี่เจ้าของบ้านนะคะ Hi ซูซานซูซานนี่ก็เป็นแฟนเขานะคะ แล้วก็จะขอตัวเข้าบ้านโทนี่กันก่อนนะ คะ
Over here.
โอ้
Hello.
Hello. Come in. Welcome here.
Thank you. Beautiful house. Beautiful.
โอเค เราก็ขอตัวแค่นี้ก่อนนะคะ เรานะคะ ช่วงนี้6 โมงเช้าใกล้ๆ7 โมงละ เดี๋ยวเราจะมาเดินดูในป่าบริเวณนี้กันนะ ก็คือบริเวณใกล้ๆแถวๆบ้านที่เราพักนี่แหละ ว่ามีเห็ดอะไรให้เราเก็บบ้าง เพื่อที่เราจะเอาไปทำอาหารเช้ากันเช้านี้ เดินเดินมาเริ่มเห็นแล้วค่ะ นี่ค่ะหนึ่งกอตรงนี้ สวยๆเลยอุ้ยกำลัง อันนี้กำลังโอเคก็เริ่มบานแล้วแต่ว่าใช้ได้ คิดว่าไม่แก่มาก
สีสวยเนาะสียังสวยอยู่
เราก็จะเก็บกอนี้แหละ ก็น่าจะเหมาะกับการทำอาหารเช้า breakfast ของเรานะ เอ้ยเอ้ย ยกขึ้นมาได้ทั้งกอเลยว่ะ
ยกขึ้นมาได้ทั้งกอ
แทบไม่ต้องตัดเลย
ไม่ต้องตัด
ยกเอาวับขึ้นมาเลย โอ้โห สวยงาม นี่ นี่ทั้งกอเลย นี่โอเคจริงๆ
แต่เราต้องตัดนะ เพราะว่าดิน
เหรอ สวยเลยอะ
เราจะเอาดินไปด้วยเหรอ ก็ไม่เป็นไรนะนิดหน่อยนะ
ไม่ตัดแต่ตัดนี้แหละเก็บไปทั้งกออย่างนี้แหละแต่สวยดี นี่ทั้งกอเลย ก็ยังถือว่าไม่ได้แก่มากนะ ก็ยังดูอ่อนๆ ไหนหมุนโชว์หน่อยสิคะ นี่ก็ไม่แก่มาก ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวป่ะ
ดูลิงเขา
ป่ะ อุ้ยตรงนี้เยอะเลย มาเก็บ วันนี้เราได้อาหารเช้าละ
Breakfast
ก็กะจะมาหาอาหารเช้านี่แหละ
Organic breakfast
อุ้ยใหญ่ๆอย่าไปเอาเอาเล็กๆเลือกหน่อย ไปเดี๋ยวเราไปทำอาหารเช้าให้โทนี่กับซูซานกินกัน เอาดอกเล็กๆใหญ่ๆก็ไม่ต้องเก็บไปนะ ไหนขอดูหน่อยสิ ขนาดนี้กำลังได้อยู่หรือ ได้ ขนาดนี้กำลังดี โอ้ยไม่แก่ไม่อ่อน
จริงๆไม่แก่นะ
พอดีพอดี ไม่แต่ใหญ่ๆหรืออย่าไปเอาไว้ดิดอกใหญ่เกินอย่าไปเอาไป
ดูสิ อ่อนแก่แล้วลองดูสิ
ไม่มีมือแล้ว ไม่มีมือรับไปเดี๋ยวหล่น โอเค นั่นน่ะเห็นมันน่ะข้างในอ่ะ มีดอกเล็กๆอยู่เต็มเลยใหญ่ๆไม่ต้องไปเก็บมัน นู่นน่ะข้างในอ่ะจะเห็นป่ะถัดเข้าไป
เดี๋ยวสิเอาใกล้ๆตัวก่อนนะ ก็เลือกดอกเล็กๆตรงนี้ไง จริงๆมันอ่อนนะเพียงแต่ว่าพันธุ์นี้มันเป็นพันธุ์ใหญ่เท่านั้นเองลองดูสิว่ามันอ่อนลองดูสิจับดู
ไหน โอเคอ่ะ ใหญ่ไปอันนั้นใหญ่ไปใหญ่ไป เล็กๆ นี่ถ่ายไม่ค่อยใกล้เท่าไหร่เพราะว่ามันรกกล้องก็ส่องเข้าไปไม่ถึงอีก ดอกใหญ่อย่าไปตัดมันสิ เอาไปทำอะไร โอ้โหแต่มันใหญ่ขามันแน่นปังเลยนะ
ขามันแน่นนะจริงๆมันไม่ได้แก่นะ
ขามันแน่นมาก
เนี่ยดูสิมันสะอาดนะกอเนี่ยจริงๆ
ดูค่ะเห็นตรงนี้อีกกอหนึ่งแต่เหมือนจะเก่าละ เริ่มแห้งๆนะ โอ้ยรอบต้นเลยรอบต้นเลยรอบต้นเลย รอบเลยเหมือนกันอย่างนี้ แล้วเราก็เห็นไกลๆตรงนู้นอีกกอหนึ่ง เราก็คือสำรวจจะเอาเฉพาะแบบที่ยังอ่อนๆอยู่ แก่ๆมากๆเราไม่เอา โอ้โหอันนี้คอข้างนี้แก่มากเลยนี่ไม่ไหวผ่าน ไม่เอาไม่เอา โอ้ยหนามเยอะจังเลย ขาเดินไปไม่ไหวนี่แต่ตรงเนี้ยนี่เราเห็นข้างในนี่เริ่มมีดอกอ่อนๆนี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม นี่ตรงนี้มีดอกอ่อนๆอยู่ พอได้อยู่ตรงนี้
มันชอบอยู่กับน้ำด้วยนะ
มันอยู่กับน้ำเนี่ย 2-3 ดอกหลังๆ ตรงนี้ยังพอจะใช้ได้บานมากๆเราไม่เอา เพราะว่ามันมีเยอะมาก ต้นนี้มันเยอะ มันดึงก็ไม่ค่อยออกด้วยนะ มันแน่น อุ้ยสวยเลย
ขอมอบดอกไม้ให้คุณ
เจ๊ขอจับหน่อย
อีกดอกนึง
โอ้โห ขาอย่างแน่น
ขาใหญ่มากคือเหมือนเป็นพันธุ์เขาอะ พันธุ์เขาขาใหญ่อะ
วันนี้ขาใหญ่มาก
ตัดกิ่งกันนะ
ไป เดี๋ยวเราก็เก็บเอาเฉพาะอ่อนๆ ตรงนี้อีกกอหนึ่ง เริ่มแก่ละ แล้วก็ไม่เอาเพราะว่ามันแก่ไป รู้สึกเหมือนเห็นตรงนู้นอีกกอหนึ่งอู้เยอะมากเลยอะแต่ก็เริ่มบานกันหมดแล้ว ไหนนะเมื่อกี้เห็นตรงนี้อีกกอหนึ่งนะ แถวๆนี้อีกกอหนึ่ง นี่ตรงนี้อีกกอหนึ่ง ก็ แก่แล้วเหมือนกัน เดินเลาะเข้าไปข้างในนู้น เยอะมากเต็มไปหมดเลยอะ อุ้ยดูใต้ต้นนี้ กอเล็กนะ แต่ต้นใหญ่มาก ขาบะเริ่งเลยเนี่ย นี่ตรงนี้อีกกอแต่ว่ามันก็เริ่มจะแบบ เหี่ยวเหี่ยวละ แต่กอนี้คิดว่าน่าจะใช้ได้อยู่นะโอ้โหขาใหญ่มากเลย โอ้ย เดี๋ยวเราเอากอขาใหญ่นี้แล้วกัน ขาเบ้อเริ่มเลยเนี่ย
ดึงเลยแล้วกันนะมันก็ดึงง่าย
เอานี่ยกมันทั้งกอเลย
มากๆ
หุยน่ารักว่ะ ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย โอ้โห ต้นมันแน่นแบบ ต้นมันแน่นมากอะ ขาเบ้อเริ่มเลย ก็ไม่ใหญ่นะ แต่ขาใหญ่สะใจ นี่อีกกอหนึ่งเอาเร็ว เอาเร็ว
กำลังขึ้นเลยใช่ไหม กำลังขึ้นเลยนะ ตัดดีกว่าเนาะจะได้ไม่มีดิน เดี๋ยวก็ได้เอาไปทำอาหารเช้าวันนี้เลยใช่ไหม มานี่ขนาดมา vacation นี่แหละ
เก็บไป ถุงเลย เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันละ ตอนนี้7 โมงกว่าแล้ว เราจะกลับบ้านไปทำอาหารเช้ากัน โอเค now our breakfast ready. ตอนนี้อาหารเช้าของเราก็เสร็จสมบูรณ์ออกมาเรียบร้อยนะคะ ก็มีเห็ดที่เราไปเก็บมา แล้วก็มีทำเป็นซอสเซจด้วย แล้วมาดูกันว่าใครกินกับเราบ้าง นี่ซูซานโทนี่ Hi, you ready for your breakfast?
Yes.
Okay, let's try and then let me know what you think.
Very good.
No, โทนี่ โทนี่
See?
See, you exciting, right? Exciting, exciting.
Oh, I get it.
I will go get.
Exciting. Okay.
Look good?
Look so good, your breakfast.
Let me try this Mushroom here.
Okay, you're gonna try honey mushroom first. Ding! What do you think? What do you think?
That's different.
Really? What You like it?
Yeah. Yeah, very subtle flavor. Almost peppery.
Good. Oh.
Good. Mushroom good.
No, see?
See?
Okay, now everyone can enjoy. I'm gonna go to mine and then enjoy mine too.
Thank you.
Bye. Thank you for watching. I'm gonna enjoy my food too.